สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปซื้อปลามาเลี้ยงกันค่ะ ตอนนี้ก็ เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอโพทะเลนะคะ ซึ่งเราจะไปซื้อปลาที่ นครพันปลานะคะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป ดูปลากันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ซื้อปลากลับมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะปล่อยปลาลงไปในแปลงนาของเราที่เราได้ทำการหว่านข้าวเอาไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้ น้ำมันก็อยู่ระดับประมาณคืบกว่าๆเนาะ ก็ น้ำรู้สึกว่าน้ำจะร้อนนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาแล้วก็ต้องลองเสี่ยงปล่อยดูนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะปรับสภาพได้หรือเปล่า
หนูอยากเห็นปลา
อันนี้เป็นปลาหมอที่เราซื้อมาตัวละ1 บาทนะคะ
ตัวนี้เกี่ยวจังมุก
ฮะ ตรงไหนอะ ให้หนูลงมาไปใต้น้ำมาเหรอ ยังงงตรงไหนอะพ่อ
ดูตัวหน่อยสิ เห็นไหมคะ ตัวก็ประมาณโอ้ร้อนแล้ว
แม่ปลาด้วย
ตัวประมาณนี้นะคะ ตัวละบาทที่เราซื้อมา ร้อนแล้วนะน้ำในถุง
แม่
คือน้ำในนามันยังน้อยอยู่นะคะ ประมาณคืบกว่าๆเอง
แม่หนู
ทีนี้
แม่
น้ำมันร้อนแล้วเราเอาปลามาตอน บ่ายโมงพอดีเลย แต่ก็ต้องปล่อย
แม่ครับแม่ หนูจับปลาได้ไหม แม่
จับ
ปลา แม่ อะไรนะ
จับได้ยังไงอะ
แม่นั่นเหมือนกล้วยเลยอะ ใช่กล้วยไหม
กล้วยอะสิ
แต่ นะแต่ใช่กล้วยด่างไหมเนี่ย
ไม่ใช่กล้วยด่างหรอกกล้วยธรรมดานี่แหละ
น้ำอุ่น แม่แล้วปลามันว่ายไปไหนหรอวะ แม่
เขาน่าจะใส่มาประมาณถุงละ200ตัวนะคะ
ปลาหมอก็อยากออกแน่เลยนะแม่
มันร้อนมันนะ
แม่แล้วไอ้ตัวว่ายไปไหนวะ แม่
รอบนี้เราจะเลี้ยงปนปนกันไปปลาหมอกับปลาดุกรอบที่แล้วเราเลี้ยงแค่ปลาหมออย่างเดียวเนาะ
แต่ตอนนี้ เลี้ยงยังไงคะ
เลี้ยงปนค่ะ
ไม่ใช่เลี้ยงปลาหรอกคะ
เลี้ยงปลาค่ะเลี้ยงปลาแหมไม่ได้เลี้ยงปนเนาะเลี้ยงปลา โอเค
น้ำร้อน
น้ำร้อนนะสิ
เจอมันอยู่ยาก
ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเปล่าแต่เดี๋ยวเขาก็คงปรับสภาพเขาได้แหละ ยังเหลืออีกตัวนะ
โน่น มันไปโน่นหมดแล้วนะ มันไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ว
ก็มันชอบตรงนู้นนะพ่อ
มันร้อนเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาสแลมมากางให้มัน
จะแลมหน่อยอะ
งั้นไม่น่านะเดี๋ยวค่อยๆเติมน้ำ
เต็มน้ำใหม่
ง่ายกว่า
ไปเอาผักตบนะมาลง ให้มันสุก นี่ตายอยู่นี่
ไหนอะ
เมื่อกี้ลอยหัวตายอยู่เมื่อกี้
ไหนอะแม่ ว่ายไปไหนลูก
น่าจะน็อกน้ำร้อน
น้ำร้อนจริงนะแม่
ไหนไหนดูปลาดุกหน่อยตัวแค่ไหน นี่ปลาดุก80 ตังค์ ตัว80 ตังค์ ไม่หัวโตจัง
โตโตมาก
หัวโตโต
พ่อ
ไว้ให้พ่อเอาไปทำเหยื่อ
ปลาเหรอ ปลาใช่ไหม ปลาพ่อจะเอาไปทำเหยื่อเหรอ เหยื่อล่ออะไร
ไม่ได้
ไม่ได้หรอกพ่อ ติดติด อยากจับปลาจัง
จับตรงไหนอ่ะ ไปหมดแล้ว นู่น ไปฝั่งนู้นนู่น
ที่พ่อแกะอยู่อะ
ปลามันยังตัวน้อยอยู่จะจับได้ไง
นะ นะคุณแม่
คุณแม่คุณเม่ออะไรล่ะ
นั้นตีอ้อมแล้วกัน
ไปแล้ว ไปหมดแล้วค่ะ นู่น ไปนู่นแล้ว ท่องโลกกันแล้ว หวังว่าคงจะอยู่กันได้นะเด็กๆ
ไปท่องโลกใหม่
ไปแล้ว
ไปไล่ขับกินแมงมาแล้วนะ แมงว่ายหนีอยู่ในแมงปอ ลูกแมงปอนะไอแมงปอ น้อย
ไปแล้ว ไปกันหมดแล้วจ้ะ
ท่องโลกให้สนุกเด้อ
ท่องโลกให้สนุกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย